ตอนที่หนึ่งเริ่มระบบมังกร ครืนนอนน สู้สู้สู้ ฝนในต้นเดือนสิงหาคมเริ่มตกลงมาอย่างหนักกระทบบนพื้นจนเกิดเป็นละอองน้ำเต็มพื้น ในพื้นที่ว่างเปล่าและเงียบสงบนักศึกษาสองสามคนในวิทยาเขตรีบวิ่งหลบฝนเข้าไปที่ใต้อาคารหอพัก ในรอบสวนของมหาวิทยาลัยศาลาริมน้ำที่อยู่ติดกับทะเลสาบนักศึกษาคนหอนั่งงอนั่งข้างทะเลสาบและสายฝนก็สาดกระหอน้ำใส่เขาอย่างหนัก ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีร่างกายของนักศึกษาก็ปียกชุ่มไปด้วยฝนที่ยอยอยอ แอมอไรงงเอ้ย เด็กหนุ่มวัยรุ่นหน้าตาซีดเซียวมองดูเงาสะท้อนของตัวเองจากน้ำในทะเลสาบที่ถูกฝนโปรยปรายใส่ทำให้ภาพที่สะท้อนออกมาพร่าเบลอเหมือนหัวใจของเขาตอนนี้ทำให้มันน่าอึดอัดและคับข้องใจโวยยอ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 ทำไมพระเจ้าถึงไม่ยุติธรรม เขาก้มหน้าลงถอนหายใจยาวด้วยความสมเพชตัวเองชายหนุ่มที่เรียกว่าหวังเสียนอเขาเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเจียงฉีงอหลังจากปีดอเทอมเขาจะคือนอชั้นปีที่สองเขาอาศัยอยู่กับคุณย่าและน้องสาวของเขาตั้งแต่เล็ก เมื่อคุณย่าเสียชีวิตเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเหลือเพียงหวังเสียนอและหวังเสี่ยวอยู่น้องสาวของเขาเท่านั้นที่อยู่และพูดงอพากันและกันทั้งคู่เป็นเด็กฉลาดเรียนดีหวังเสียนอเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยและมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมในมหาวิทยาลัยเจียงฉีงอและน้องสาวของเขาจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับเขาในปีนี้ เขามีน้องสาวที่น่ารักนอกจากนี้เขายังมีแฟนที่คบกันอยู่แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกันแต่พวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าคู่รักทั่วไป แม้ว่าเขาจะต้องทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนเพื่อเลี้ยงตัวเองและน้องสาวของเขาแต่เขาก็ยังพอใจในชีวิตปัจจุบันของเขาแต่เมื่อวันนี้ขณะที่เขากำลังไปทำงานนอกเวลาแฟนของเขาก็บอกเลิกกับเขาแล้วเลือกที่จะไปกับชายหนุ่มที่ขับรถยนต์หรูเมื่อวันนี้หญิงสาวพูดอย่างเย็นชากับเขาฉันเบื่อกับชีวิตที่น่าสงสารแบบนี้ฉันต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ เขายังจำได้อย่างชัดเจนถึงใบหน้าดูถูกเหยียดหยามและคำพูดเยาะเย้ยถักถางจากปากของอดีตแฟนซึ่งงอนั่งอยู่ในรถหรูโดยมือของชายคนนั้นยังคงกอดเอวของเธออยู่ ชีวิตใหม่เงินความสบายบัดซบเถอะห้าห้าห้า ใบหน้าของหวังเสียนอดูหดหู่และจ้องมองใบหน้าของตัวเองในทะเลสาบและสายฝนก็ยังคงตกลงมาใส่เขาราวกับว่าเขาไม่มีความรู้สึก ปีบอบอบอปีบอบอ เสียงโทรศัพท์มือถือดังคือนอปลุกความรู้สึกของหวังเสียนอกลับมาแล้วเขากำลังล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาและก็ได้ยินข้อความจากระบบที่ส่งมาใบหน้าของเขามีรอยย่นขมวดคิ้วเล็กน้อยสวัสดีผู้ได้การตอบรับจากระบบฉันคือโค้ด สามหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ฉันเป็นหอนั่งงอในสอปิริตอของจันทราเงินเวอร์ชั่นใหม่ของอเนกระบบส่งระยะไกลของห้วงมิติข้อมูลที่ส่งถึงคุณเป็นความลับเนื่องจากเป็นการสุ่มจะไม่มีบันทึกข้อมูลคุณต้องการรับข้อมูลและเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่หรือไม่แนะนำระบบจะจัดการให้เสร็จสิ้นภายในสามนาทีแล้วคุณจะรักระบบนี่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาปิดอโทรศัพท์ขือนอมาอย่างลืมตัวท่ามกลางสายฝน เม็ดฝนตกลงมาบนหน้าจอของเขาโฆษณาของระบบก็ปรากฏคือนอ และเสียงก็ดังมาก ที่ยอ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 เอ้ยยอ โดนนำพังแล้วมัง ใบหน้าของหวังเสียนอแสดงความขมขื่นออกมาเขาเคยตั้งค่าโทรศัพท์เพื่อบล็อกการส่งโฆษณาประเภทนี้แล้ว เขายื่นมือเพื่อจะปิดอมัน หลังจากที่แตะเพื่อที่จะลบโฆษณาออก และทันทีนั้นเสียงข้อความใหม่ก็ดังคือนออีกคอรัง ระบบเริ่มต้นของมังกรตอบรับเพื่อท่องทะยานไปในจักรวาลในขั้นสูงต่อไป ไรวะ มีใครส่งมาแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ย หวังเสียนอกำโทรศัพท์ไว้แน่น บูมมอ ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ดังคือนอและหวังเสียนอก็รู้สึกว่ามือของเขาชาเกิดอะไรคือนอ เขามึนงงและใบหน้าของเขาแสดงถึงความสยอง ขวัญ เปรี่ยง สายฟ้าสีเงินขาวตกลงมาในมือของเขาโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า หวังเสียนอร่างแข็งค้างและตกลงไปในทะเลสาบ เริ่มต้นระบบมังกรเพื่อท่องทะยานไปในจักรวาลขั้นสูงต่อไป โทรศัพท์มือถือที่เก่าโทรมในมือของเขาเปล่งแสงจ้าออกมาและเสียงโฆษณาดังอย่างต่อเนื่องร่างกายที่หนักของหวังเสียนอกดทับลงกับหน้าจอของโทรศัพท์มือถือ ภาพมังกรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏคือนอจากโทรศัพท์และมังกรทำเสียงคำรามคือนอฟ้าและพุ่งทะยานออกจากโทรศัพท์โดยตรง มันน่าตื่นตะลึงมากที่ได้เห็นมังกรพุ่งทะยานออกจากโทรศัพท์หวังเสียนอเห็นมังกรขนาดเท่าฝ่ายอามือเป็นลำแสงพุ่งเข้าสู่หัวของเขาโดยตรง ระบบการฝึกฝนมังกรเริ่มคือนอ ทันใดนั้นเสียงก็ดังคือนอในใจของเขาและหวังเสียนอก็ตกใจเมื่อเห็นภาพที่ปรากฏในใจของเขา ชื่อหวังเสียนอ เผ่าพันธุ์ มนุษย์ สามารถแปลงเป็นมังกรได้ ระดับขั้นหนึ่ง พลังงานมังกร เศษหนึ่งส่วนหนึ่งพัน ความสามารถพิเศษ ปกครองสัตว์นำ สัตว์นำทุกชนิดที่ต่ำกว่าระดับความสามารถของคุณ กลืนกินสิ่งมีชีวิตเพื่อสกัดเปลี่ยนเป็นพลังงานมังกร ระบบการฝึกฝน บ่มเพาะ ราชันมังกรศักดิ์สิทธิ์เกิดอะไรคือนอนี่คืออะไรทำไมมันอยู่ในหัวฉัน หวังเสียนอรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เห็นในจิตใจของเขา และที่น่าประหลาดใจมากที่สุดในเวลานี้คือเขาพบว่าตัวเองอยู่ในน้ำและยังสามารถหายใจได้ ฉันหายใจได้ในน้ำและพูดได้สิ่งนี้คือ ดวงตาของหวังเสียนอเบิกกว้างและเขารู้สึกว่าตัวของเขานั้นผ่อนคลายเป็นอย่างมากและรู้สึกสบายที่อยู่ในน้ำมากกว่าเวลาที่อยู่บนบกซะอีก การกลายเป็นมังกรหมายความว่าอะไรฉันจะกลายเป็นมังกรได้งั้นเหรอ หวังเสียนอมองภาพในหัวของเขาและบ่นด้วยความประหลาดใจ เริ่มต้นกลายเป็นมังกรและโฮสสามารถกลายเป็นมังกรได้ เสียงตอบแบบฉับพลันปรากฏคือนอในใจเขา หวังเสียนอตกตะลึงและพูดอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันสามารถกลายเป็นมังกรและกำลังกลายเป็นมังกร โอ้วอวอวอ ในขณะนี้หวังเสียนอพบว่าร่างของเขาดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลง คอรังใหญ่เกิดขึ้นนอและเขาก็ขยับเคลื่อนไหวร่างกายทดสอบดูเล็กน้อย นี่ หวังเสียนอรู้สึกว่าเขาได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวยาว เขาก้มหัวลงเล็กน้อยแล้วเห็นว่าเขามีสี่กรงเล็บและนิ้วแต่ละนิ้วมีเก้าปล้อง กรงเล็บเป็นกรงเล็บอินทรีและไฟอาเท้าแต่ละข้างเปรียบเสมือนอุ้งเท้าของเสือและมีเกล็ดทั่วทั้งร่าง มังกรจริงๆด้วยตาของหวังเสียนอเบิกกว้างด้วยความตกใจ เขาที่หัวเป็นเหมือนเขาของกวางตัวผู้หัวมีลักษณะคล้ายกับหัวของอูฐดวงตากลมแดงเหมือนกระต่ายช่วงคอยาวเหมือนงูช่วงท้องเป็นลายปล้องเหมือนท้องแมลงปอเกล็ดเป็นวงรีเหมือนปลา กรงเล็บเหมือนกรงเล็บนกอินทรีไฝ่อาเท้าหนาเหมือนอุ้งเท้าเสือหูคล้ายหูวัวมันคือลักษณะของมังกรซุยงอเป็นตำนานมังกรของจีนโบราณ เขาแค่ขยับตัวเล็กน้อยแต่สามารถเคลื่อนไปได้ไกลมากถึงเจ็ดหรือแปดเมตร ราชันมังกรศักดิ์สิทธิ์ หัวใจของหวังเสียนอเต้นกระหอนำ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะมีขนาดเท่าไฟอามือเท่านั้นเอง เขาเห็นปลาตัวเล็กๆว่ายอยู่ข้างๆเขาและมีข้อความปรากฏคือนอในใจของเขา ปลาขาวตัวเล็กระดับศูนย์ พลังมังกรที่สกัดได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หวังเสียนอลังเลอยู่ครู่หอในงอก่อนที่เขาจะขยับว่ายนำตรงไปและอ้าปากของเขาอย่างรวดเร็ว กลืนกินก่อนที่ปลาสีขาวจะตอบสนองมันก็ถูกกลืนเข้าไปในท้องของหวังเสียนอโดยตรง พลังมังกรเพิ่ม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง การแจ้งเตือนปรากฏคือนอในใจของเขา ฉันกลายเป็นมังกรได้แล้วฉันจะสามารถกลับเป็นคนอีกคอรังได้ใช่หรือไม่ หวังเสียนอถามระบบ ใช่ เสียงในหัวของเขาดังคือนอ พลังมังกรมีไว้ทำอะไร หวังเสียนอถามเนื่องจากตัวเขาไม่รู้อะไรเลยและยังคงสับสน พลังมังกรสามารถใช้เพื่อยกระดับการฝึกฝนและอัปเกรดความสามารถพิเศษของคุณนอกจากนี้ยังใช้เพื่อยกระดับความสามารถของสัตว์นำ ฝึกฝนเพิ่มความสามารถยกระดับเปลี่ยนแปลงสัตว์นำคุณหมายถึงว่าอะไร หวังชียนถามทันที มังกรเป็นหอในงอในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลพลังของมังกรที่อยู่ในมังกรสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยิ่งได้รับพลังมังกรเพิ่มมากเท่าไรความสามารถของผู้ฝึกฝนมังกรก็จะสูงขึ้นนอทักษะมังกรศักดิ์สิทธิ์ หวังเสียนอคิดถึงเทคนิคการฝึกฝนและจิตวิญญาณเขาเคลื่อนไหวทันทีทักษะมังกรศักดิ์สิทธิ์ทอไทย ทันใดนั้นก็มีเสียงอันน่าเกรงขามในหัวของเขาเสียงนั้นช่างทรงพลังและน่าเกรงขาม ทันใดนั้นก็มีกลุ่มของมังกรมากมายว่ายวนอยู่ในหัวของเขา มีทั้งมังกรเพลิงสีแดงที่มีเปลวไฟร้อนแรง มีทั้งมังกรเหมันที่มีร่างกายเต็มไปด้วยน้ำแข็ง มีมังกรพิษสีเขียวที่มีหมอกสีเขียวลอยฟุ้ง มีมังกรดำที่มีเปลวไฟสีดำอยู่ทั่วทั้งตัว มีมังกรปีกอม่วงที่มีพายุเฮอริเคน มีมังกรครามที่มีอัศนีแล่นไปทั่วร่าง มีมังกรเงินพรายที่มองไม่ชัดกระพริบไหวไปมาเหมือนอยู่อีกมิติ มังกรทุกชนิดบีนวนเวียนอยู่ในร่างกายและในที่สุดมังกรที่ควบแน่นกลายเป็นตัวอักษร ระบบฝึกฝนมังกรอมตะผสานสมบรู ตอนที่สองกลืนกิน นี่คือการฝึกฝนระบบมังกรศักดิ์สิทธิ์ หวังเสียนอรู้สึกมังกรทุกชนิดที่อยู่ในหัวเขา มีออร่าและผสานเข้ากับโมเมนตัมของโลกนี่ตัวเขาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ นี่คือความแข็งแกร่งของพลังมังกรมันถูกใช้เช่นนี่อย่างนั้นหรือ หลังจากนั้นไม่นานหวังเสียนอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างช้าๆและดวงตาของเขาแสดงความตื่นเต้น เทคนิคการบ่มเพาะของมังกรเป็นวิธีการเพาะปลูกระดับสูงที่ทรงพลังและมันก็ยังคงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดอีกด้วย มังกรศักดิ์สิทธิ์มีวิธีการปรับแต่งร่างกายของมังกรและมีวิธีการใช้พลังมังกร พลังงานมังกรสามารถทำให้เขามีพลังเวทมนต์วิเศษที่หลากหลาย และสามารถเสริมสร้างให้ร่างกายมีความแข็งแกร่งได้ ตามระบบการเปลี่ยนแปลงของมังกรศักดิ์สิทธิ์ พลังงานมังกรเป็นพลังงานระดับสูงสุดสามารถเปลี่ยนพลังงานมาใช้กับพลังงานที่ระดับต่ำได้ยกตัวอย่างเช่นพลังงานของไฟฟ้าเมื่อมีกำลังสูงสามารถเปลี่ยนไปใช้ได้หลายรูปแบบทั้งความร้อนและความเย็นและรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้พลังมังกรยังสามารถใช้งานในการปรับเปลี่ยนสัตว์นำได้อีกด้วย มังกรแต่ละตัวจะมีวังมังกรเป็นของตัวเอง และสามารถมีทหารของตัวเองได้โดยใช้สัตว์นำสายพันธุ์ต่างๆ พลังงานมังกรสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตสู้งอเป็นสัตว์นำธรรมดาสามารถทำให้มีพลังแห่งการวิวัฒนาการและเพิ่มความแข็งแกร่งทางร่างกายและสติปัญญา ห้าห้าห้า ฉันไม่ได้คิดเลยว่าฉันจะมีโชคชะตาที่ดีเลิศประเสริฐศรีเช่นนี้ ใบหน้าของหวังเสียนอตื่นเต้นดีใจการได้รับระบบและกลายเป็นมังกรคลายความเจ็บปวดรวดร้าวและเศร้าตรมระทมทุกโศกโศกาอาดูลสุดจะหมองไม่ถูกขับออกไปโดยอัตโนมัติ ขีดล่างฉันกลายเป็นมังกรเมื่อฉันแข็งแกร่งฉันสามารถพลิกเมฆเหยียบฟ้าคว้าจันทร์บดบังดวงอาทิตย์และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกและสร้างวังมังกรที่ทรงพลังที่สุดวะห้าห้าห้าหวังเสียนอสูดลมหายใจลึกหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจมังกรแข็งแกร่งร่างกายของฉันก็จะแข็งแกร่งและตอนนี้ฉันจะเริ่มดูดซับพลังงานมังกร หวังเสียนอคิดในใจเขาว่ามีสองวิธีในการดูดซับพลังงานมังกร หอนึ่งงอคือการกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพื่อควบแน่นพลังงานและสองคือฝึกตามเทคนิคบ่มเพาะมังกรศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นกลืนกินสิ่งมีชีวิตรอบข้าง ดวงตาของหวังเสียนอเปล่งประกายทะเลสาบของมหาวิทยาลัยมีปลาเป็นจำนวนมากเนื่องจากน้ำไม่ลึกมากแค่สองหรือสามเมตรจึงไม่มีปลาขนาดใหญ่ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตอื่นที่แข็งแกร่งกว่า หวังเสียนอพุ่งตัวออกไปจากริมทะเลสาบและตรงไปที่ส่วนลึกของทะเลสาบ มีปลาคาฟอร์ย่าตัวเล็กอยู่ที่นั่น หวังเสียนอเห็นปลาคาฟอร์ย่าขนาดเดียวกันกับเขา เขารีบตรงเข้าไปหาทันที ปลาคาฟอร์ย่าระดับศูนย์ พลังงานมังกรที่สกัดได้ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า กลืนกินหวังเสียนอไว้ตรงเข้าไปหาปีดอปากของเขาทันทีและกินปลาคาฟอร์ย่าที่ไม่ทันรู้สึกตัวและได้รับพลังงานมังกรที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จัดยาวๆไป อาซาซิมิจ๋าพโหนงมาแวววอวอ หวังเสียนอมีความรู้สึกที่แปลกใหม่มากแต่กระนั้นร่างกายของเขาก็ยังพุ่งตรงออกไปและกลืนกินไปรอบๆอย่างบ้าคลั่ง ปลาคาฟอร์ย่าปลาหมึกปลาขาวกุ้งก้ามกราม แถบสถานะของปลาเหล่านี้นั้นเป็นเกรดศูนย์แม้ว่าจะเป็นปลาหมึกขนาดสามหรือสี่ปอนด์ก็ยังคงเป็นเกรดศูนย์ การกลืนของหวังเสียนอมีพลังมากเขาอ้าปากกว้างเหมือนหลุมยักษ์แม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่หรือเล็กมันก็จะหายเข้าสู่ท้องของเขาโดยตรงต่อมาเขาควบคุมปลาทั้งหมดไว้ในที่เดียวกันและกลืนกินพวกมันเข้าไปในการดูดเพียงคอรังเดียวด้วยความบ้าคลั่ง ฝนยังคงตกหนักแต่จอมเขมือบยังคงดำเนินการต่อไปและกลางทะเลสาบของโรงเรียนก็มีปลารวมกันเจ็ดหรือแปดร้อยตัวร่างสีทองกลืนกินอย่างรวดเร็วร่างมังกรทองร้องเอ๋งงงง เสียงของมังกรร้องคำรำฟังดูน่าเกรงขามถึงแม้ขนาดตัวของมันจะเล็กมากแต่มังกรตัวนี้ก็เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความยิ่งใหญ่ดอกจันร้องผิดละบักหวังดอกจัน ปลาที่กลืนกินทางทะเลสาบนั้นเพิ่มคะแนนคือนอให้เขาแค่เพียงยี่สิบคะแนนเท่านั้นเองมันช่างน้อยนิดเสียจริงๆคอรุ่งงอชั่วโมงต่อมาร่างสีทองก็พลิ้วกายออกไปทางริมทะเลสาบเขาสังเกตไปรอบๆและพบว่าไม่มีใครอยู่เขาเห็นเสื้อผ้าของเขาอยู่ที่ริมทะเลสาบเขาก็รีบว่ายตรงไปและร่างกายที่เปลือยเปล่าของเขาก็ปรากฏตัวคือนอมาจากน้ำในเวลานี้ที่ร่างกายหวังเสียนอมีแสงสีทองสว่างประกายผ่านร่างของเขาและดวงตาของก็เขาส่องประกายราวกับมังกรผู้สูงศักดิ์ร่างกายที่เปลือยเปล่าดูแข็งแรงและเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อหวังเสียนอไม่มีเวลาที่จะมองดูร่างกายที่เปลี่ยนไปของเขามากนักและรีบหยิบเสื้อผ้าคือนอมาจากในน้ำและรีบใส่มันอย่างรวดเร็วและเขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบโทรศัพท์คือนอมาจากในน้ำและเขาวิ่งกลับไปที่หอพักในทันที ปัง หวังเสียนอปียกโชคกลับมาที่หอพักของเขาและรีบปิดดอประตูพร้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ตอนนี้ฉันรู้สึกถึงได้ว่าพละกำลังของฉันมากกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่าและฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันว่องไวขือนอมากกว่าแต่ก่อนหวังเสียนอกำหมัดแน่นแล้วมองไปที่เสื้อผ้าที่ปียกและถอดมันออกเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขา โวโวโวโครอตอหล่อเลยฉัน หวังเสียนอยืนอยู่หน้ากระจกมองดูตัวเองและแสดงความหลงตัวเองคือนอมาบนใบหน้าของเขา ในช่วงวันหยุดมีคนไม่มากในหอพักรวมและช่วงเวลานี้มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นในหอพัก ตอนนี้ระดับของฉันยังต่ำเกินไปและฉันยังต้องฝึกฝนให้ดีในอนาคตและพยายามที่จะเป็นมังกรที่ทรงพลังโดยเร็วที่สุดหวังเสียนอกำหมัดของเขาและดูคุณสมบัติของเขาชื่อหวังเสียนอ เผ่าพันธุ์ มนุษย์ สามารถแปลงเป็นมังกรได้ ระดับขั้นหนึ่ง พลังงานมังกร เศษยี่สิบส่วนหนึ่งพัน ความสามารถพิเศษ ปกครองสัตว์นำ สัตว์นำทุกชนิดที่ต่ำกว่าระดับความสามารถของคุณ กลืนกินสิ่งมีชีวิต เพื่อสกัดเปลี่ยนเป็นพลังงานมังกร ระบบการฝึกฝน เพาะปลูก ราชันมังกรศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนว่าพลังงานมังกร ยี่สิบ คะแนนไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก ฉันควรพยายามอัปเกรดให้เป็นระดับที่สองโดยเร็วที่สุดปีบอบอบอ และในขณะนั้นหวังเสียนอก็พบว่าโทรศัพท์มือถือของเขาดังคือนออีกคอรัง หือ โทรศัพท์ที่ตกลงไปในทะเลสาบยังไม่เสียอีกยังงั้นเหรอ หวังเสียนอประหลาดใจเขาเดินไปทันทีและหยิบโทรศัพท์มือถือ ขือนอมาเพื่อดูข้อความที่ส่งมา พี่งานวันนี้ของฉันเสร็จแล้วละฉันจะไปซื้อของกับเสี่ยวเม่ยอฉันเพิ่งได้รับเงินสองร้อยหยวนสำหรับการสอนพิเศษมาพี่วันนี้ฉันจะซื้อเสื้อให้พี่นะแล้วพี่จะไปด้วยกันไหม พี่ทำไมไม่ตอบกลับล่ะ พี่ทำอะไรอยู่ยังทำงานอยู่เหรอ ตอบกลับด้วยนะถ้าอ่านข้อความแล้วฉันเป็นห่วง จุด หวังเสียนอเห็นข้อความเจ็ดหรือแปดข้อความจากน้องสาวของเขา มีรอยยิ้มปรากฏที่ใบหน้าของเขาและเขาก็ส่งข้อความตอบทันที ที่ไม่ว่างเสี่ยวอยู่น้องไปใช้ออปอปี้งอได้เลยถ้าน้องอยากได้อะไรน้องเสือได้เลยนะส่วนค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายประจำของน้อง น้องไม่ต้องกังวลพี่มีเงินเก็บมากพอ ยังมีเวลาอีกหอในงอเดือนที่น้องสาวของฉันจะเข้ามาอยู่ที่มหาวิทยาลัย เจียงฉีงอฉันจะทำให้เธอประหลาดใจก่อนที่น้องสาวของฉันจะมา หวังเสียนอคิดถึงน้องสาวที่น่ารักของเขาและหัวใจของเขาก็อ่อนโยนลง ตอนนี้ฉันมีความสามารถของมังกรดูสิว่ามีวิธีใดที่จะทำเงินได้ หรือจะไปที่ทะเลและจับปลามาขายดี หวังเสียนอคิดในใจนึกถึงเด็กผู้หญิงตัวน้อยที่เขาดูแลมาตั้งแต่เล็กสายตาของเขาก็มุ่งมั่นและหนักแน่นคือนอ ในอนาคตเธอจะต้องกลายเป็นเจ้าหญิงตัวน้อย เมื่อฉันมีเงินมากพอฉันสามารถให้ทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ เขาเคยทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวและมีรายได้ประมาณหนึ่งร้อยหยวนต่อวัน และในช่วงวันหยุดฤดูร้อนที่ผ่านมาเขาพบงานที่ดีและมีรายรับ สี่พัน หยวนใน ยี่สิบ วัน ตอนนี้เขามีมากกว่า แปดพัน หยวนในมือของเขาค่าเล่าเรียนของเขาและน้องสาวของเขานั้นเพียงพอแล้ว แต่ค่าครองชีพยังไม่เพียงพอน้องสาวของเขาเป็นเด็กเรียนเก่ง ทำให้เธอมีงานสอนพิเศษสำหรับเด็กในหมู่บ้านเพื่อช่วยหาค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในบ้าน ในอนาคตถ้าน้องฉันเข้ามหาวิทยาลัยฉันจะไม่ปล่อยให้น้องสาวของฉันต้องทนทุกข์ทรมานและปล่อยให้เธอใช้ชีวิตอย่างเจ้าหญิงน้อย หวังเสียนอตัดสินใจว่าเขาจะต้องไม่ปล่อยให้น้องสาวของเขาใช้เวลาในการทำงานเหมือนที่เคยทำมาก่อน โครกกอกบอัญประกาศคู่ เสียงท้องของเขาร้อง ฉันหิวมาก ฉันกินปลาเข้าไปตั้งเยอะแยะทำไมมันถึงหิวมากขนาดนี้ได้ ในเวลานี้หวังเสียนอรู้สึกท้องร้องประท้วง เขาหยิบร่มและเดินออกไปข้างนอก